เนี่ย เธอชื่อดาว แฟนผม เธอมุ่งมั่นที่จะเป็น Insta Queen ตัวแม่ ทุกลมหายใจคือยอดไลค์และเนี่ยก็คือผม
ขยับมาอีกนิดนึงได้ปะ
และชะตากรรมของผม Insta Boyfriend ผมเชื่อว่าเหล่า Insta Boyfriend ทั้งหลาย คงจะมีชะตากรรมแบบเดียวกัน เช่น ห้ามเผลอกินก่อนถ่าย
เฮ้ย นี่
มุมเนี้ยแป๊บหนึ่ง
ได้ยังเนี่ยท่าเนี่ย สวยยังอะ
อย่างน้อยก็เป็นชั่วโมง เรื่องเดียวที่ทำให้คิ้วเธอชนกันได้ขนาดเนี้ยก็คือยอดไลค์ยอด follow ไม่เพิ่ม
ไปเที่ยว
เธอจึงต้องออกไปหาสถานที่ใหม่ๆ เพื่อเรียกยอดไลค์ให้มากขึ้น โห ไป3 วัน จัดไปกี่ชุดเนี่ย เพื่อตอบสนองความอยากเป็น Insta Queen ของเธอ ผมจึงต้องเตรียมความพร้อมด้วยการซื้อประกันการเดินทาง Tune Protect แผนไปกลับจาก AirAsia ไว้ก่อน มุมแปลกใหม่น่ะเหรอ จัดไป ถ้าต้องยาก ยาก ยาก ยากอีก ถึงจะต้องเจ็บตัว แต่ Tune Protect เขาก็คุ้มครองเรื่องค่ารักษา และเมื่อเธออยากลิ้มลองของแปลกๆ จนไม่สบายขึ้นมา ก็ได้รับการชดเชยเรื่องค่ารักษาพยาบาล หรือปรึกษาแพทย์ออนไลน์ Health to Go ได้ด้วย <laughs> นี่แหละครับ การเตรียมตัวที่ดีก็จะทำให้ Insta Queen อย่างเธอ มียอด Follow เพิ่มขึ้นสมใจ อ่ะ เคลมไวได้เร็วอีกต่างหาก ถึงคุณจะไม่ใช่ Insta Boyfriend อย่างผม จะเป็น Insta Dad หรือ Insta Husband ยังไงก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนดีกว่าครับ เรื่องไม่คาดคิดอื่นๆ อาจเกิดขึ้นได้ อย่าง flight delay กระเป๋าเดินทางหรือทรัพย์สินส่วนตัวสูญหาย ยังไงก็ได้รับค่าชดเชยอยู่ดี แถมอุ่นใจขึ้นเพราะคุ้มครองโควิด -19 อีกด้วย เลือกประกันภัยการเดินทาง Tune Protect จาก AirAsia ทุกครั้งที่เดินทางแบบผมนะครับ Tune Protect จาก AirAsia คลิกเดียวมั่นใจดูแลให้ตลอดทริป